ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อุ้ยเหี้ยเหลือห้าสิบ
Enemy down.
อ้าว
แต่เลย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ชื่อผิดวะ
อันนี้ช็อตช็อตนี้ช็อตนี้ยังงง
Man down. Man down.
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เหลือตั้งสามห้า ทำไมปิงมันเป็นศูนย์นะเออปิงมัน
Man down. Man down.
ทีมของคุณพ่ายแพ้
Man down. Man down.
ทีมของคุณพ่ายแพ้
อุ้ย อุ้ยถ่ายรูปยังไงวะถ่ายรูปยังไงวะ
โคมาดี
ถ่ายรูปยังไงวะ
เฮ้ยแพ้แมนว่ะ
ถ่ายรูปยังไงวะ
Enemy down.
อุ้ยเหี้ยมันคมไปตัด
ทีม
ไทยไม่นั่ง
เก้าเก้า
ของคุณได้รับชัยชนะ
รับต่อเหรอ
เก้าเก้าแล้ว ว้า
ลาวเฮียแมนเล่นคนด้วย
เฮ้ยไม่ตาย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ลาวที่หาย
สิบต่อเก้าไอ้เหี้ยแพ้กาก
เฮียแมนเปลี่ยนคนสัตว์ มันจะตาย
เป็นคนอะไรเป็นคนอะไรร้องอ้าง
ผู้ลาว
อ้างว่ะ เป็นกาก
ลาว
Man down.
ลาวจริงเฮียเปลี่ยน
Man down.
เจ็ด
ทีมของคุณพ่าย
คน
เซเว่น
แพ้
ไปแล้ว เดี๋ยวรอห้องรอห้องไอ้ไอ้ใดอ่ะ สงสารสงสารเด่นเนี่ย
โอ้ถุย
ร้อง
จากคนจริงๆ หาย
เฮ้ย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เฮ้ยถ้ากวนแพ้ไทยนี่ชิบหายเลย ไม่ต้องชนะดีเล่นกวนเยอะกว่า
ดูชื่อห้องด้วยแมนมึงอ่ะ
ไม่ใช่ อะไร
ดูชื่อห้องกูด้วย
กูชื่อห้องมึง
Enemy down.
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
พลอยเว้ย
ไม่ตาย
Man down. Man down.
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Enemy down.
เอาแล้วยังไม่เห็นไทยเลย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โง่
ต่างคนต่างแหลกอะ
แล้วหยิบ
Enemy down.
ไม่เห็นไทยอ่ะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
Man down. Man down.
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เฮ้ย
Man down. Man down.
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ใช่ใช่
แพ้กันก็
Enemy down.
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ดื้อ
Man down. Man down. Man down. Man down.
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เฮ้ยติด อ้าวไทย
Enemy down.
นึกว่าหลุด